ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นไงบ้างคะ ข้อมูลอาจารย์หมีแน่นมากเลยนะคะ ก็ จริงๆแล้วข้อมูลเนื้อหาในส่วนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคะ แต่เนื่องจากเวลาเราจำกัดนะคะ ก็ถ้ายังไงอยากทราบรายละเอียดเดี๋ยวหลังโควิดเราเปิดเป็นสัมมนาคอร์สเต็มเนี่ย ก็ถ้าสนใจก็ลองเข้ามาดูกันได้นะคะ ก็ในส่วนของดิฉันก็จะพูดในส่วนของการออกแบบนะคะ ในการตอนตอนนี้เราทราบถึงอุปกรณ์ในระบบและว่ามีอะไรบ้างนะคะ คราวนี้เราจะมา apply ใช้เนี่ย เราจะ apply ยังไงได้บ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะ ค่อนข้างจางนิดนึงแต่เดี๋ยวให้เห็นภาพรวมก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็น Single Line Diagram ของระบบ High Volt นะคะ ขออนุญาตซูมนะคะ จะได้เห็นชัดยิ่งขึ้น อันนี้จะเป็นลักษณะ Single Line Diagram ของ Overhead System นะคะ คือหมายถึง รับไฟการไฟฟ้าเป็นสายอากาศนะคะ จากภายนอกเข้ามานะคะ แล้วก็จะต้องมี ถ้าดูจาก scope ของ ใน Single Line เนี่ย จากจากเส้นนี้นะคะ แปลว่า ตัวมิเตอร์ของการไฟฟ้าเนี่ยจะติดตั้งที่มิเตอร์เอ่อที่เสาของการไฟฟ้าภายนอกโครงการนะคะ ซึ่งจะอยู่บริเวณหน้าโครงการนะคะ ตรงนี้เนี่ยจัดหาโดยการไฟฟ้า scope ของผู้รับจ้าง ของโครงการนะคะ ก็เริ่มจาก riser pole ภายในโครงการนะคะ ต้นแรกเราจะต้องติดตั้ง drop out fuse lightning arrester นะคะ เสร็จแล้วก็พอดีจากตัวอย่างตัวนี้เนี่ยเป็นการรับ overhead แต่ว่าเข้าโครงการภายในเนี่ยเดินเป็นสาย underground นะคะ ก็ รับรับ overhead เสร็จก็นำสายลงดินนะคะ มุดดินเข้าอาคาร พอกรณีที่เป็นมุดดินแล้วเข้าอาคารเราก็เลยจะต้องมีชุด high volt switch gear ชุดนี้นะคะ รับสายใต้ดินก่อนนะคะ แล้วค่อยส่งต่อให้หม้อแปลงนะคะ ซึ่งอยู่ภายในอาคารต่อไปนะคะ จากรูปนี้นะคะจะเห็นว่าที่ที่อยากให้สังเกตจุดหนึ่งคือกรณีนี้เนี่ยเราเป็นหม้อแปลง dry type นะคะ เราจะมี protection ของหม้อแปลงเนี่ย โดย ดูจากรีเลย์เบอร์ สี่สิบเก้า ไม่แน่ใจจะมองเห็นไหมนะคะ ตัวนี้จะมีเป็น protection relay ตัวเอ่อ relay number สี่สิบเก้า นะคะ ก็เป็นลักษณะของ thermal relay นะคะ คือในการวัดอุณหภูมิภายในของตัวหม้อแปลงนะคะ ซึ่งตามที่ทางอาจารย์มีกล่าวเบื้องต้นเนี่ย ปกติแล้วหม้อแปลง dry type เนี่ยมันจะมีพัดลมมาให้ด้วยนะคะ ซึ่ง ถ้ากรณีที่เราจะอาจจะเซตไว้ได้ว่าถ้ากรณีที่อุณหภูมิภายในของหม้อแปลงเนี่ยสูงถึง แปดสิบ องศาและเราให้พัดลมตัวที่หนึ่งเริ่มทำงานเพื่อระบายความร้อนนะคะ ถ้ามันยังคงสูงขึ้นไปอีก ถ้าถึง หนึ่งร้อย องศาเนี่ย เราก็ให้พัดลมตัวที่สองทำงานนะคะ จนถ้ามันยังคงร้อนกว่า หนึ่งร้อย องศาขึ้นไปอีกเนี่ย ก็ให้สั่งทริปนะคะโดยการทริปของหม้อแปลงเนี่ย เนื่องจากหม้อแปลงเป็นขดลวดนะคะ ไม่ไม่สามารถปลดตัวเองได้ ดังนั้นเราก็เลยให้ให้รีเลย์ สี่สิบเก้า เนี่ยไปสั่ง shunt trip เพื่อทริป outgoing feeder ของ high volt switchgear ด้านบนนะคะ ก็คือปลดเบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะปลดหม้อแปลงออกจากระบบได้นะคะ อันนี้เป็นลักษณะของ เอ เอ็น นะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ Air Force นะคะ คือหมายถึงเป็น เอ เอ็น ปกติ ซึ่ง ข้างต้นเมื่อกี้เห็นเห็นคำถามมีมีมีผู้ร่วมสัมมนาถามมาว่าเวลาเรา sizing หม้อแปลงเนี่ย เราจะไซส์ที่ เอ เอ็น เอ เอฟ นะคะ ก็ขอตอบว่าให้ใช้ที่ เอ เอ็น นะคะ คือเนื่องจากว่าหม้อแปลงดีไซน์มาให้ operate ที่ เอ เอ็น แต่ว่าในเคสฉุกเฉินหรือมีเหตุจำเป็นเนี่ยหม้อแปลงสามารถใช้พัดลม boost เพื่อเพิ่มเป็น เอ เอฟ ได้ แต่ว่าไม่ได้ดีไซน์มาให้ run operate อยู่ที่ เอ เอฟ ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นการดีไซน์ควรจะใช้ที่ เอ เอ็น หมายถึงการคิด load ที่จะใช้นะคะ คิดที่ เอ เอ็น แต่เราเผื่อ load ในอนาคตที่อาจจะมีเหตุฉุกเฉินต้องต้องใช้ในอนาคตเนี่ยเป็น เอ เอฟ ต่อไปนะคะ โอเค สไลด์ถัดไปนะคะจะเป็น single line ของระบบ ที่ outgo เอ่อ incoming นะคะ เป็น underground ของการไฟฟ้าเข้ามาเป็นระบบ underground ก็จากรูปจะเห็นว่า ตามที่อาจารย์หมีกล่าวไว้ข้างต้น ถ้าข้างนอกเอ่อถ้าเรารับ incoming เป็น underground เราต้องจัดเตรียมห้อง อาร์ เอ็ม ยู ซึ่งในห้อง อาร์ เอ็ม ยู นั้นจะมีอุปกรณ์คือ อาร์ เอ็ม ยู กับมิเตอร์ของการไฟฟ้านะคะ โดยที่ มิเตอร์และ อาร์ เอ็ม ยู สองเซตนี้นะคะ จัดหาโดยการไฟฟ้านะคะ คือผู้รับจ้างไม่ต้องซื้อ อาร์ เอ็ม ยู เซตนี้นะคะ ซึ่ง อาร์ เอ็ม ยู เซตนี้อยู่ในค่าธรรมเนียมการขอไฟตอนที่เราขอไฟกับการไฟฟ้าแล้วนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องจัดหา ผู้รับจ้างของโครงการเริ่มจัดหาที่ High Volt Switchgear ตัวล่างเนี่ยนะคะ ตัวที่ทางอาจารย์หมีกล่าวเบื้องต้นคือเอาไว้รับจากห้อง อาร์ เอ็ม ยู ต้องมีห้อง High Volt ถูกไหมคะ แต่ High Volt Switchgear ตัวนี้สามารถอยู่ห้องเดียวกับห้องเอ่ออยู่ห้องเดียวกับหม้อแปลงได้ ในกรณีที่ห้อง เอ็ม ดี บี อยู่ติดกับห้อง อาร์ เอ็ม ยู เลยเนี่ย ทั้งทั้งเซตเนี้ยทั้ง High Volt Switchgear และหม้อแปลงเนี่ยอยู่ในห้องเดียวกันได้นะคะ โอเค ไดแกรมถัดไปนะคะ ก็จะเป็นการ รับ incoming feeder เป็น underground เหมือนกันนะคะ แต่ที่ต่างจากโทษค่ะ ต่างจากไดแกรมข้างแรกเมื่อกี้นี้ก็คือเราจะมี High Volt Switchgear สองเซตนะคะ อันนี้ก็คือใช้ในกรณีที่ห้อง อาร์ เอ็ม ยู กับห้อง เอ็ม ดี บี ไม่ได้อยู่ติดกันอย่างที่อาจารย์หมีกล่าวข้างต้นนะคะ ก็คือ เรามีห้อง อาร์ เอ็ม ยู ของการไฟฟ้า part บนถูกไหมคะ แล้วเราต้องมีห้อง switchgear ที่อยู่ติดกับห้อง อาร์ เอ็ม ยู ก่อนเซตที่หนึ่งแล้วก็กรณีที่ห้องหม้อแปลงกับห้อง เอ็ม ดี บี เราเนี่ยอยู่ชั้นสูงขึ้นไปอาจจะเป็นชั้นเจ็ดชั้นสิบเนี่ยค่ะ เราก็ให้เซต High Volt Switchgear กับหม้อแปลงเนี่ย สองก้อนก้อนล่างเนี้ยอยู่ที่ชั้นสิบเซตเนี้ยที่อยู่ชั้นล่างคู่กับห้อง อาร์ เอ็ม ยู นะคะ แล้วก็มีคำถามว่า High Volt Switchgear เนี่ยสามารถใช้แทน อาร์ เอ็ม ยู ได้ไหม ไม่แน่ใจ คำถามหมายถึง ใช้ High Volt แทน อาร์ เอ็ม ยู หรือ ไม่ต้องมี อาร์ เอ็ม ยู เออโทษทีไม่ต้องมี High Volt ใช้ อาร์ เอ็ม ยู ไปเลย อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่อ่านตอบคำถามที่หนึ่งก่อนคือคำถามคือ High Volt กับ อาร์ เอ็ม ยู เนี่ยคือ High Volt Switch Gear เหมือนกันนะคะ อาร์ เอ็ม ยู เป็นลักษณะที่เป็น compact set เป็นขนาดย่อมเยาวราคา เนี่ยจะถูกกว่า High Volt Switch Gear นะคะ ซึ่ง High Volt Switch Gear เนี่ยสามารถใช้ได้หลากหลายกว่า คือสามารถเป็น สอง in สอง out สอง in สาม out สี่ out ห้า out ได้เลยแล้วแต่ออกแบบนะคะ แต่ถ้าเป็น อาร์ เอ็ม ยู จะเป็น compact set ซึ่ง ซึ่งเป็นเป็น standard มีแค่ สอง in หนึ่ง out หรือ สอง in สอง out เท่านั้นนะคะ แปลว่าถ้าสมมุติว่าโครงการของท่านมีหม้อแปลง สาม ลูก จะใช้ อาร์ เอ็ม ยู เนี่ย ก็ ไม่ได้ละ เพราะว่ามันได้สูงสุดแค่ สอง in สอง out อาจจะต้องใช้เป็น High Volt Switch Gear หรือไม่ก็ต้องเป็น อาร์ เอ็ม ยู สอง เซตอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือคำตอบที่หนึ่ง แต่คำตอบที่สองคือสองอันเนี้ยคำถามคือถ้าไม่มี มีห้อง อาร์ เอ็ม ยู ของการไฟฟ้านะคะ แล้วไม่มีห้อง High Volt ติดกับ อาร์ เอ็ม ยู แล้วไปใช้ High Volt Switch Gear บนชั้นสิบเลยได้ไหม คำตอบคือตามที่อาจารย์หมีกล่าวข้างต้นก็คือ อันนี้เป็นข้อกำหนดของการไฟฟ้านะคะ คือเซตนี้เนี่ยจะมีไว้สำหรับ protection ระบบ ของของทางการไฟฟ้า หมายถึงยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้ากรณี ทุกท่านนึกภาพว่าถ้าไม่มี High Volt Switch Gear เซตนี้นะคะ จากมิเตอร์ ชั้นหนึ่งก็จะเดินขึ้นไปถึง High Volt Switch Gear ที่ชั้นเจ็ดสมมุตินะคะ ท่อนนี้จะมีในช่วงของสายที่เดินจากชั้นหนึ่งถึงชั้นเจ็ดถ้ามีเหตุ ไม่พึงประสงค์ สายท่อนนี้มีอุบัติเหตุหรือเกิดความเสียหาย มันจะเกิด fault ตรงตรงระหว่างสายท่อนนี้เนี่ย มันจะขึ้นไป trip ที่ outgoing feeder ของ อาร์ เอ็ม ยู ของการไฟฟ้าเลยนะคะ ซึ่ง ปัญหาที่เกิดขึ้นคือหลังจากที่เราเคลียร์ fault เสร็จแล้ว เราจะ on กลับเข้ามาเนี่ย โครงการไม่สามารถ on เองได้นะคะ ต้องแจ้งให้การไฟฟ้าเข้ามาทำการสับตัว outgoing feeder ตัวนี้ให้ เนื่องจากห้องนี้อย่างที่กล่าวข้างต้นคือมันเป็นห้องของการไฟฟ้า คือโครงการไม่สามารถเข้าไปในห้องนี้ได้ เอ่อ ก็จะเหมือนกับว่าเสียเวลาทั้งสองฝ่าย คือเสียเวลาของโครงการที่แทนที่เคลียร์ fault เสร็จจะสับได้เลย มีไฟใช้ก็ใช้ไม่ได้ต้องรอการไฟฟ้ามา แล้วก็เสียเวลาการไฟฟ้าคือมันเป็น fault ภายในโครงการ การไฟฟ้าก็ต้องมาถึงที่โครงการนะคะ เพราะฉะนั้นการไฟฟ้าเลยกำหนดว่าให้มีตัวนี้ไว้เป็น protection ก่อน ถ้าเกิดเหตุหมายถึงตอนนี้เหตุที่จากชั้นหนึ่งไปชั้นเจ็ดมันจะมาอยู่ที่ท่อนนี้แทนถูกไหมคะ เพราะว่าเพราะว่า high volt ตัวนี้มันอยู่ติดกับห้อง อาร์ เอ็ม ยู เลยนะคะ เหตุที่จะเกิดระหว่างชั้นหนึ่งกับชั้นเจ็ดจะอยู่ตรง part นี้ ถ้ามีเหตุฉุกเฉินมันก็จะมา trip ที่ outgoing ของ อาร์ เอ็ม ยู ของโครงการเอง พอกรณีที่ clear fault เสร็จ โครงการก็สามารถสับตัวนี้ on ระบบใช้งานได้โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับของการไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็เป็นข้อกำหนดที่การไฟฟ้ากำหนดไว้ ค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นลักษณะ single line diagram โดยปกติทั่วไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีหม้อแปลงสองลูกแล้วก็ tie กันนะคะ ตัวนี้ที่อยากจะชี้อันให้เห็นอีกอันหนึ่งคือ อันนี้เป็นลักษณะของหม้อแปลง oil type นั่งร้านอยู่นอกอาคารนะคะ แล้วก็เดิน bus duct หรือว่าเดินสายเคเบิลเข้ามาก็ได้มาในห้อง เอ็ม ดี บี ของอาคารนะคะ จากไดแกรมก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าตัว thermal trip เราไป trip ที่ high volt switch gear ด้านบนถูกไหมคะ แต่เนื่องจากตอนนี้เราไม่มี high volt switch gear เพราะว่าเรารับเป็น overhead จากเสาพาดสายมันมาจนถึงนั่งร้าน นะคะ เราไม่สามารถขึ้นไปที่ฝั่ง high volt ได้เพราะตัวนั้นก็จะเป็น drop out fuse และ เราก็เลยต้องกลับลงมาทิปที่ main incoming ของ เอ็ม ดี บี แทน ถ้ากรณีที่เกิดเหตุ เป็น thermal trip ของหม้อแปลงนะคะ มันจะมาทิปที่ main เอ็ม ดี บี ตัวนี้แทน นะคะ ที่ข้อแตกต่างกันระหว่าง oil type กับ dry type นะคะ ที่ ที่มักจะผิดกันแล้วก็มาช่วยกันแก้ให้นะคะ เหมือนกับมาช่วยกันบอกย้ำให้นะคะ ในส่วนของ อันแรกเลยก็จะเป็นโดยปกติแล้วนะคะ ผู้ออกแบบเราจะจะสเปคอยู่แล้วว่าเบเกอร์ภายในโครงการเนี่ย เรา มักจะสเปคว่าควรจะใช้ยี่ห้อเดียวกันทั้งโครงการเพื่อง่ายในการ operate maintenance แล้วก็ service ในอนาคตนะคะ แต่ก็จะมีคำถามว่า แล้วถ้าสมมุติว่ามันทำไม่ได้ล่ะ ถ้าสมมุติว่าเบเกอร์ในส่วนของตู้ เอ็ม ดี บี ตู้ ดี บี เนี่ยเป็นยี่ห้อ A แต่ว่าเบเกอร์ของ Panel Board Consumer Unit เนี่ยที่เป็นปลายทางแล้วเนี่ยมันเป็นยี่ห้อ B เนี่ย ถ้ามันทำไม่ได้จริงๆเนี่ยสามารถใช้ได้ไหมอ่าอันนี้เราก็ลองมาดูกันว่ามันสามารถใช้ได้ไหมนะคะ
นี้ก็จะเป็นตัวอย่าง จริงๆของตัวโครงการนะครับ เนื่องจากตัวนี้เนี่ยเราจะ คือโครงการเนี่ยมีมีประเด็นอาจจะถ้าถ้าดูในในสไลด์เนี่ยก็จะเห็นอยู่ว่ายี่ห้ออะไรนะครับ ก็ถ้า คือ consumer unit เนี่ยเขาใช้ยี่ห้อ Schneider นะครับส่วนตัว main ตั้งแต่ เอ็ม ดี บี ลงมาจนถึงตู้ ดี บี เนี่ยเขาเลือกใช้เป็น Siemens นะครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนของตัวสเปคปกติเนี่ยเราก็ระบุอยู่แล้วล่ะว่าควรจะเป็นยี่ห้อเดียวกัน ตั้งแต่ main จนถึง ตัวย่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดโครงการสรุปมาว่าเป็นคนละยี่ห้อกันเนี่ย มันก็จะเกิดลักษณะ ถ้าเกิดเรามองในส่วนของ curve เนี่ย มันก็จะเห็นว่าถ้าเกิดดูรูปซ้ายนะครับเบรกเกอร์อยู่ที่สามสิบแอมป์นะครับ ถ้าที่ดูเนี่ยก็จะเห็นว่าเส้นแดงกับเส้นสีม่วงใช่ไหมครับเส้นแดงจะเป็นตัวของ Schneider นะครับส่วนเส้นม่วงจะเป็น ของ Siemens นะครับซึ่งตัวนี้ในส่วนของตัว magnetic trip เนี่ยเขาจะมี length ก็คืออย่างเช่นทุกอย่างเช่นเส้นแดงสองเส้นเนี่ยที่เป็นเส้นเส้นโค้งเนี่ย นี่นะ สองเส้นเนี่ย ก็ มันจะเป็น range การทำงานครับแกนแกนขวานี่คือแกนเวลา เอ่อแกนเอ่อกระแสนะครับส่วนแกนแนวตั้งเนี่ย แกนแนวนอนเป็นเป็นกระแสส่วนแนวตั้งจะเป็นแกนเวลานะครับ
เวลา
ในส่วนของ magnetic trip เนี่ยเขาจะมี range อยู่แล้ว ว่าที่เวลาเท่านี้ ที่กระแสสมมุติว่าอ่าสามสิบเท่าไหร่ดีอ่ายกตัวอย่างเช่น
ซูมนะ
โอเคก็คือยกตัวอย่างเช่น กระแสที่มากกว่าสมมุติว่าหนึ่งร้อยแอมป์เนี่ย อันนี้เป็นเส้นหนึ่งร้อยแอมป์นะครับ ที่หนึ่งร้อยแอมป์เนี่ยเบรกเกอร์ตัวนี้ถ้าเป็น thermal trip เนี่ยจะทริปในเวลาที่เป็นสิบ ประมาณสิบกว่าวินะครับ สิบจนถึง อะไร
ร้อย
ร้อย
<laughs> ตัวเล็กมากเลย
ซูมเข้าไปซูมตรงนี้
โอเคขออนุญาตซูม
ก็คือมันจะมี range ในช่วงช่วงระยะเวลาในการทำงานของมันนะครับ อ๋อก็คือตั้งแต่ประมาณ
หนึ่งถึงสิบ
สองเอ่อสองวิจนถึง จนถึงสิบ สิบเอ็ดวินะครับถ้าเกิดเป็นเส้นสีแดงตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามองว่าหนึ่งร้อยแอมป์นะครับ ก็คือที่เวลา หนึ่งวินะครับประมาณหนึ่ง สองวิถึงสิบเอ็ดวินะครับก็คือ ตัวเบรกเกอร์จะต้องทำงานนะครับ ในส่วนของซีเมนต์เนี่ยถ้าดูตามนี้ ที่เป็นสีม่วงก็คือเป็นเส้น main feeder ก่อนที่มาจะจะหา consumer ของ Schneider นะ ก็จะทำงานณเวลาถัดไปนะครับตัวนี้เนี่ยยังยังถือว่าคงมี coordination อยู่แต่ว่า บางส่วนเขาเรียกว่า partial coordination นะครับในส่วนของ instantaneous trip หรือว่าเส้นที่เป็นเส้นแนวตั้งตรงนี้ ก็จะ เอ่อมันอยู่ใน range เดียวกันพูดง่ายๆคือถ้าเกิดเป็นจาก short circuit เกิด instantaneous trip เนี่ย เบรกเกอร์สองตัวนี้อาจจะทำงาน เอ่อ มีอันใดหนึ่งอาจจะทำก่อนก็ได้
คือ อ่าคือคือคือบอกไม่ได้ว่าใครจะทำก่อนมีโอกาสทำขึ้นใครจะทำก่อนก็ได้เพราะว่ามันอยู่ที่เส้นเดียวกันนะ
นะครับ อืม ครับ อ่า ถัดมาประเด็นคืออะไรอันนี้ ถัดมาสามสิบแอมป์เนี่ยดูเหมือนว่ายังได้ coordination อยู่นะครับก็คือเป็น partial นะครับแต่ในส่วนของที่เป็นสี่สิบแอมป์ปุ๊บเนี่ยจะเห็นแล้วว่าตัวเบรกเกอร์เอ่อ curve ของ tipping curve ของ Schneider เนี่ย instantaneous trip เนี่ยเหมือนเหมือนก็จะทำงานช้ากว่าตัวบน ซึ่งตัวนี้มันจะมีประเด็นนะครับสี่สิบแอมป์ นะครับแล้วก็ถัดมาห้าสิบแอมป์ก็ดู ก็เป็น partial อยู่นะครับแต่ว่าพอมาหกสิบแอมป์นี่นะครับ ก็จะตัวด้านขวาเนี่ยก็จะมีปัญหาเหมือนตัวสี่สิบแอมป์แล้วนะครับ